หลักสูตรพระอรหันต์ โดยพระครูอินทสังวรญาณ หลวงตาเชื้อ สันตุสโก ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน การที่จะเตรียมตัวเป็นพระอรหันต์ เมื่อเป็นพระอนาคามีแล้ว จิตย่อมหยั่งลงสู่ฌานและทรงฌานไว้อย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าเคยได้ฌานสี่ก็จะได้ฌานสี่อย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าใครได้อรูปฌานก็จะได้อรูปฌานอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะนิวรณ์ห้า ไม่สามารถจะเข้ามารบกวนจิตได้ แต่มีเวทนาทางจิตอีกอย่างหนึ่งที่พิเศษ และละเอียดกว่าเวทนาทางจิตที่เกิดจากกาม คือ รูป รส กลิ่น เสียง รสสัมผัส ธรรมารมณ์ แต่เป็นเวทนาที่เกิดจากฌาน คือ วิตก วิจาร ปีติ สุข เอกัคคตา อุเบกขา ให้เห็นเป็นปัจจุบันว่า วิตก วิจาร ที่เกิดขึ้น ขณะวินาทีนี้มันก็ไม่เที่ยง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ เสื่อมสลาย และดับไปต่อหน้าต่อตาทุกวินาที ปีติที่เกิดขึ้น ขณะวินาทีนี้มันก็ไม่เที่ยง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ เสื่อมสลาย และดับไปต่อหน้าต่อตาทุกวินาที สุขที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน มันก็ไม่เที่ยง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ เสื่อมสลาย และดับไปต่อหน้าต่อตาทุกวินาที เอกัคคตา ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน มันก็ไม่เที่ยง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ เสื่อมสลาย และดับไปต่อหน้าต่อตาทุกวินาที อุเบกขา ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน มันก็ไม่เที่ยง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ เสื่อมสลาย และดับไปต่อหน้าต่อตาทุกวินาที ทุกสิ่งเหล่านั้นมันไม่เที่ยง มันเป็นเพียงสิ่งที่ลอยผ่านมาในวินาทีนี้ แล้วก็ลอยผ่านไปในวินาทีหน้า เราเป็นเพียงผู้รู้ ผู้ดู ผู้เห็น ผู้สังเกตการณ์ แล้วละความพอใจ ไม่พอใจกับมันเสีย สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ตั้งอยู่ตามเหตุปัจจัย เสื่อมสลายตามเหตุปัจจัย และดับไปตามเหตุปัจจัย มันเป็นเพียงธรรมชาติ มันเป็นธาตุเฉยๆ จะพอใจมันก็เกิด ไม่พอใจมันก็เกิด ชอบก็เกิด ไม่ชอบก็เกิด อยากให้เกิดมันก็เกิด ไม่อยากให้เกิดก็เกิด ถ้าเหตุปัจจัยมันพร้อม เมื่อเหตุปัจจัยมันหมดจะพอใจก็ดับ ไม่พอใจก็ดับ อยากให้ดับก็ดับ ไม่อยากให้ดับก็ดับ แล้วจะพอใจ ไม่พอใจทำไม ถ้าทำได้ดังนี้ ละความพอใจ ไม่พอใจ ในวิตก วิจาร ปีติ สุข เอกัคคตา อุเบกขาได้ ก็เป็นพระอรหันต์ สรุปว่ากายก็ดี เวทนาทางกายก็ดี ก็เกิดขึ้น ตั้งอยู่ เสื่อมสลาย และดับไป ให้เห็นว่ามันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ เสื่อมสลาย และดับไปตามธรรมชาติทุกวินาที จึงจะละความพอใจ ไม่พอใจ ในวงเล็บ ตัณหา ได้ จิตก็ดี เวทนาทางจิตที่เกิดขึ้นจากกามก็ดี ล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ เสื่อมสลาย และดับไป ให้เข้าไปเห็นว่ามันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ เสื่อมสลาย และดับไปทุกวินาที ตามธรรมชาติ ในวงเล็บ ตามเหตุปัจจัย จึงจะละความพอใจ ไม่พอใจ ในวงเล็บ ตัณหา ได้ จิตและเวทนาทางจิต เป็นเพียงสิ่งที่ถูกรู้เท่านั้น ธรรม อันมีวิตก วิจาร ปีติ สุข เอกัคคตา อุเบกขา ก็ดี ให้เข้าไปเห็นว่ามันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ เสื่อมสลาย และดับไปทุกวินาที ตามธรรมชาติ ในวงเล็บ ตามเหตุปัจจัย จึงจะละความพอใจ ไม่พอใจ ในวงเล็บ ตัณหา ได้ จึงจะเข้าสู่นิโรธ เข้าสู่นิพพาน จาโคปฏินิสสโค มุตติอนาลโย สละ สลัด ตัดใจ หายห่วง จบหลักสูตรพระอรหันต์